สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับผมเซลน้อยอีซูซุคิงยนต์นางรองนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูรถสวยๆนะครับที่ลูกค้าได้สั่งจองไว้นะครับผมสำหรับรถรุ่นนี้นะครับเป็นรถ 10 ล้อ 2 เพลานะครับรุ่น FXZ 360 แรงม้านะครับที่ให้กำลังแรงม้าและแรงบิดสูงในรอบเครื่องยนต์ที่ต่ำนะครับตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดถึง 360 แรงม้าที่ 2,000 รอบนะครับแล้วก็แรงบิดหรือว่าแรงฉุดลากหรือว่า torque นะครับที่ 1,422 นิวตันเมตรที่ 1,400 รอบนะครับสำหรับรายละเอียดตัวรถเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาดูกันนะครับผมเชิญครับ สำหรับรถรุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่นใหม่นะครับ Isuzu King of Truck นะครับผม Isuzu Deca FXZ 360 แรงม้านะครับผม รุ่นนี้เป็นรุ่น 9 เกียร์เดินหน้านะครับเกียร์เป็นเกียร์ ZF กินเกียร์ตบนะครับผมแล้วก็ระบบเบรกเป็นเบรกแบบลมล้วนนะครับผมที่ตั้งผ้าเบรกอัตโนมัตินะครับรถรุ่นนี้รับประกัน 5 ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับแล้วก็มีฟรีค่า maintenance ค่าบำรุงรักษาให้ ถึงแสนโลนะครับผมแล้วก็รถรุ่นนี้เป็น 10 ล้อ แม่ลูกนะครับตัวลูกพ่วงเป็นลูกพ่วง 3 เพลานะครับ แล้วก็เป็นกระบะดำเหล็กนะครับตัวนี้กระบะดำเหล็กสเปคตัวแม่จะยาวอยู่ที่6เมตร20นะครับสูง2เมตร20ความกว้างตัวแม่2เมตร55นะครับตัวลูกนะครับตัวลูกยาวอยู่ที่7เมตรนะครับสูง2เมตร20แล้วก็ความกว้างอยู่ที่2เมตร55นะครับผม สำหรับข้อมูลตัวรถนะครับตัวรถตัวนี้เฉพาะหัวเจสซีรถเปล่าเรานะครับหนักอยู่ที่7ตัน6 7ตัน620นะครับถ้าต่อกระบะมาแล้วนะครับกระบะนี้เป็นกระบะดำเหล็กเฉพาะตัวแม่นะครับหนักอยู่ที่11ตัน6นะครับส่วนตัวลูกนะครับตัวลูกที่เป็นลูกพ่วง3เพลาตัวนี้หนักอยู่ที่7ตัน9นะครับ รวมๆแล้วนะครับตามกฎหมายขนส่งตามพิกัดนะครับน้ำหนักบรรทุกแม่รวมลูกนะครับ50ตัน500เราก็จะบรรทุกของได้อยู่ประมาณ31ตันนะครับผมประมาณ30ถึง31ตันนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับว่าสไตล์การทำรถการแต่งรถเป็นยังไงบ้างนะครับ อันนี้สีนะครับสีก็จะเป็นโทนสีเหลือง เขียวแดงแล้วก็ดำนะครับผม ตัดกันไปนะครับสำหรับตัวรถนะครับ เริ่มจากตัวข้างหน้าก่อนนะครับผมตัวด้านหน้ารถนะครับมีการยื่นย้ำกันชนหน้านะครับผม ยิงริเวตตัวกันชนนะครับแล้วก็จะมีตัว ตะแกรงไฟหน้านะครับมีแป๊บใต้กันชนนะครับแล้วก็มีตัว ป้ายทะเบียนสแตนเลสให้พร้อมนะครับ กระจังหน้าของเราเป็นแบบกระจังหน้าโครเมียมนะครับผม แล้วก็รถบรรทุกอีซูซุ King of Truck ของเรานะครับสังเกตตัวหนังสือนะครับตัวหนังสือของเราเป็นตัวหนังสือโลโก้อีซูซุขนาดใหญ่อยู่ด้านบนนะครับ อันนี้คือรุ่นใหม่ King of Truck นะครับผม แล้วก็ขยับมาด้านบนนะครับขากระจกตัวนี้เป็นขากระจกชุบนะครับผมมีครอบกระจกแบบโครเมียมให้นะครับ มีหมวกลู่ลมให้พร้อมนะครับผม แล้วก็ป้ายชื่อนะครับ ป้ายชื่อด้านบนเป็น เฮงสิริขนส่งนะครับ ตัวนี้นะครับผม ตัวหัวรถของเรานะครับ ก็จะมี เบ้าบันไดสแตนเลสชุดเต็มนะครับมีกิ่งรีเวทซุ้มล้อชายล่างแล้วก็บังโคลนนะครับผมอันนี้เป็นแบบหุ้มสแตนเลสนะครับ กระทะล้อชุบโครเมียมนะครับมีคิ้วล้อแล้วก็ครอบน็อตล้อให้พร้อมนะครับ รถรุ่นใหม่ตัวนี้เป็นแบบ10น็อตนะครับผม10น็อตรุ่นใหม่ของเรานะครับ น็อตล้อทั้งล้อซ้ายและล้อขวานะครับใช้น็อตตัวเดียวกันได้นะครับเดี๋ยวนี้นะครับอันนี้ก็คือข้อดีของรุ่น10น็อตล้อนะครับ แล้วก็เราก็จะมีบันไดขึ้นหัวเก๋งเป็นแบบสแตนเลสให้นะครับผม มีจานรองมือเปิดประตูให้แล้วก็มี คิ้วกันสาดประตูให้นะครับผม สวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็กระบะตัวนี้เป็นกระบะดั้มเหล็กนะครับผม ความสูงก็สูงอยู่ที่2เมตร20นะครับ กว้าง2เมตร5ยาวอยู่ที่6เมตร20นะครับผม เราก็จะมีตะกร้าผ้าใบเป็นแบบสแตนเลสให้นะครับ อันนี้รถก็จะเป็นรถรับจ้างขนส่งนะครับหรือรถล่องนะครับเป็นแบบรถดัมนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็นี่ครับชุดแต่งของเรานะครับ ตัวนี้ตัวกันถังน้ำมันเป็นแบบสแตนเลสนะครับ ถังน้ำมันที่ติดรถมานะครับเป็นถังน้ำมันขนาดใหญ่370ลิตรนะครับผม ติดรถมานะครับ แล้วก็หัวเก๋งของเราครับผมหัวเก๋ง ขนาดใหญ่นะครับ กว้างขวางแล้วก็ตัวยกหัวเก๋งเป็นยกแบบไฟฟ้านะครับสำหรับรถอีซูซุของเรานะครับ ใช้ระบบยกหัวเก๋งเป็นแบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็แชสซีรถครับผมแชสซีรถก็จะเป็นแชสซีรถขนาดใหญ่ตลอดแนวนะครับผม ทำให้รถดูแข็งแกร่งนะครับ ไม่มีการเจาะรูนะครับแล้วก็ สวยงามเลยครับผม ระบบดัมนะครับระบบดัมอันนี้ กระบอกดัมตัวแม่นะครับเป็นกระบอกดัมของสามมิตรนะครับผม ขาตะกแตนใหญ่นะครับขาดัมใหญ่ครับ รายละเอียดตัวกระบะดัมนะครับ ก็จะเป็นกระบะดัมแบบเปิดข้างได้นะครับ มีการติดตะแกรงนะครับผม ติดตะแกรงข้างในเป็นตะแกรงสแตนเลสนะครับตะแกรงลงสีเป็นสแตนเลสนะ แล้วก็ล้อตัวแม่ก็จะชุบโครเมียมนะครับบังโคลนสแตนเลสครับผม แล้วก็ทุกท่านเห็นไหมครับสังเกตดูแป๊บกันผ้าใบข้างบนนะครับ ตัวแป๊บกันผ้าใบข้างบนนะครับอันนี้เป็นแป๊บแบบสแตนเลสนะครับผม ทำให้เวลารูดผ้าใบเก็บผ้าใบจะง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ตรงข้างหน้ากระบะก็เป็นแบบสแตนเลสนะครับคือแป๊บหน้าและแป๊บบนเป็นสแตนเลสนะครับสังเกตดูว่ารถรุ่นนี้ผมจะไม่ใส่บันไดขึ้น ข้างหน้ากระบะให้นะครับเพราะว่าลูกค้าเวลาใส่ผ้าใบมันติดเวลาคลุมผ้าใบมันติดนะครับเราก็ใช้เป็นแป๊บแบบนี้แทนนะครับ ตัวรถก็สวยงามเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีเหลืองตัดเขียวแดงนะครับผม เราก็เพ้นสีนะครับแล้วก็แลบสีลูกรั้วเพ้นสีเสาหน้าเสาท้ายแลบสีนะครับผม ส่วนด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายเป็นฝาท้ายแบบ2ตอนนะครับผมฝาท้ายเหล็ก2ตอนข้างบนก็เป็นอลูมิเนียมเสียบนะครับผมข้างบนก็วาดวิวด้วยนะครับวาดวิว อันนี้เมืองดอกบัวบานนะครับผมมีดอกบัวมีกองฟางนะครับ แล้วก็จะมีรูป กระท่อมนะครับกระท่อมน้อยปลายนาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ แล้วก็ ตัว ไฟท้ายตัวแม่ครับ ไฟท้ายตัวแม่เป็นแบบ LED กรอบสแตนเลสนะครับผม แล้วก็มียางผ้าใบบังฝุ่นให้นะครับ ผ้าใบบังฝุ่นใหญ่นะครับ แล้วก็ระบบลำโพงครับผมลำโพงตัวลากพ่วงนะครับระบบลากพ่วงนะเป็นตัวยี่ห้อ KTK 2 ชั้นนะครับ แล้วก็สายน้ำมันไฮดรอลิกสายลมเป็นแบบหัวเจ้าปิ้งนะครับผมตัวนี้นี่ แล้วก็ต่อไฟ7ขั้วมาให้พร้อมนะครับ อันนี้สำหรับตัวแม่นะครับส่วนตัวลูกครับผม ลูกก็จะเป็นตัวลูกพ่วง3เพลานะครับ ลูกพ่วง3เพลายาว7เมตรนะครับ กระบะดำนะครับ เนี่ยเรามาดูตัวลูกกันนะครับ ตัวนี้เป็นลูกพ่วง3เพลา ความสูงก็2เมตร20นะครับผมยาว7เมตร ความกว้างนอกก็ตามกฎหมายขนส่งนะครับ2เมตร55นอกเป็นแบบกระบะเปิดข้างด้านในติดตะแกรงสแตนเลสให้พร้อมนะครับ กระทะล้อชุบนะครับผมบังโคลนสแตนเลสนะครับ กัน กาดกันมอเตอร์ไซค์ก็เป็นสแตนเลสนะครับ ตัวลูกยางเป็นยี่ห้อไฟสโตนนะครับผม เพลาเป็นเพลา10น็อตของฟูเหอนะครับ อันนี้เป็นเพลาฟูเหอ10น็อตครับผม เดี๋ยวเราไปดู ชุดแต่งตัวลูกกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ดูจากด้านหน้านะครับ โบหน้านี้เราเพ้นรูปนะครับผม เป็นรูปแจ็คสเปโร่นะครับสวยงามเลยทีเดียวครับ จอมโจรนะครับโจรสลัดแจ็คสเปโร่นะครับ แล้วก็มีตะกร้าผ้าใบสแตนเลสนะครับบันไดขึ้นข้างกระบะก็เป็นสแตนเลสพร้อมนะครับผม บันไดสแตนเลสให้พร้อมบังโคลนหน้าก็เป็นสแตนเลสนะครับ ตัวลูกน้ำหนักอยู่ที่7ตัน9นะครับชั่งมาแล้วครับมีใบชั่งให้ดูด้วยนะครับ7ตัน9ถ้าลูกค้าไปวิ่งสินค้าเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวเปลือกข้าวสารมันหัวมันเส้นนะครับผม สเปคนี้นะครับแม่ลูกกระบะดำเหล็กนะครับใส่ของได้ประมาณ31ตันนะครับ นี่สวยงามเลยทีเดียวครับแม่ลูกของเราครับ ก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับฝากติดตามกดไลค์กดแชร์อีซูคิงยนต์นางรองให้ด้วยนะครับผมพร้อมกับเพจรถบรรทุกอีซูคิงยนต์นะครับ ท่านใดที่สนใจอยากโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเรื่องตัวรถเรื่องตัวถังหรือรายละเอียดการออกรถเงินดาวน์นะครับก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามผมได้นะครับที่เบอร์โทร 0918282264 นะครับ เซลล์น้อยยินดีให้บริการและให้คำปรึกษาทุกอย่างนะครับ วันนี้ลูกค้าออกรถใหม่ไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นได้กันรับประกัน5ปีไม่จำกัดระยะทางแล้วก็จะมีฟรีค่าแรงค่าอะไรให้ นะครับผม ถึงแสนโลนะครับผมก็ถือว่าคุ้มค่าในการลงทุนนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออีซูซุของเรานะครับมีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ ลูกค้านำรถไปใช้งานแล้ววิ่งอยู่เส้นทางไหนก็สามารถนำรถเข้าใช้ ไปใช้ที่ศูนย์บริการได้เลยนะครับรถรุ่นนี้จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกๆ 20,000 โลหรือว่า6เดือนนะครับ แล้วแต่อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนครับ สวยงามนะครับ อันนี้กระบะนะครับเราต่อที่บริษัทชอโชคเจริญทรัพย์นะครับอยู่ที่ปราจีนบุรีครับผม มีการแลบสีแลบลายให้จนสวยงามทีเดียวครับ หวังว่าจะถูกใจใครหลายๆคนและถูกใจลูกค้าที่สั่งซื้อรถใหม่กับเรานะครับ วันนี้ก็ฝากทุกท่านนะครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมหวังว่าข้อมูลที่ผมนำเสนอนะครับจะเป็นประโยชน์แล้วก็ มีประโยชน์ต่อ ทุกท่านนะครับผมก็ฝากติดตามเราด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถสวยๆมาอีกเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูอีกนะครับผมวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ